สวัสดีครับเด็กๆในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูป๊อกกี้นะครับวันนี้เราเจอกันครั้งแรกเด็กๆรู้จักคุณครูยังลูก บางคนอาจจะยังไม่รู้จักคุณครูชื่อคุณครูป๊อกกี้นะคุณครูสอนวิชาพละศึกษานั่นเองเด็กๆรู้ไหมว่าวิชาพละศึกษาเนี่ย เด็กๆต้องทำแบบไหนทำยังไงลูกโอ้โหออกกำลังกายนั่นเองนี่เพื่อให้ร่างกายของเราเป็นยังไง แข็งแรงใช่ไหมครับอ่าวันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นเลยนะเอาละวันนี้เด็กๆสงสัยไหมว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องเจอกันหน้าจอแบบนี้เพราะว่าอะไรลูก โอ้โหเด็กๆดูสถานการณ์รอบๆข้างของเราเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้เชื้อโรคระบาดโควิดนี่โอ้โหกำลังระบาดหนักมากเลยนะเด็กๆต้องดูแลป้องกันตัวเองอยู่บ้านไม่ออกไปเที่ยวไหนเข้าใจไหมครับเดี๋ยวถ้าโควิดหายจริงๆโควิดหมดจริงๆเดี๋ยวเราจะมาพบกันที่โรงเรียนเข้าใจไหมครับเอาละวันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นนะครับกิจกรรมของคุณครูวันนี้ก็คือการเดินสลับเท้าอ่าเด็กๆรู้จักการเดินสลับเท้าไหมลูก การเดินสลับเท้าเด็กๆเวลาเดินเราใช้เท้านะไม่มีใครใช้อย่างอื่นเดินนะเราต้องใช้เท้าเดินเท้าเรามีกี่ข้างลูกใครตอบได้ โอ้โหเก่งมากเลยมีสองข้างใช่ไหมมีข้างซ้ายและข้างขวานั่นเองวันนี้เราจะเดินสลับเท้าสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ว่าเราจะเดินตามเส้นตรงอ่าเดี๋ยววันนี้ดูซิว่าใครจะปฏิบัติได้บ้าง เอาละครับเด็กๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม คุณครูก็จะมีหนึ่งอย่างมาให้เด็กๆได้ทำก่อนก่อนที่เราจะปฏิบัติกิจกรรมจะเล่นเกมทุกครั้งเลยเราต้องวอร์มร่างกายก่อนเด็กๆรู้จักการวอร์มร่างกายไหมลูก การวอร์มร่างกายก็คือวอร์มให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยพร้อมในการเล่นหรือปฏิบัติกิจกรรมเพราะถ้าใครไม่วอร์มร่างกายก่อนมันจะเป็นยังไงลูก ก็จะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายเวลาโลเวลาทำกิจกรรมมันก็จะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้องวอร์มร่างกายให้ร่างกายพร้อมก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนเลยครับ
อ่ะนะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ อ่าในท่าแรกเดี๋ยวเราเริ่มไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับเรามาดูที่หัวไหล่กันมือสองข้างเลยนะลูกนะจับไปที่หัวไหล่จากนั้นหมุนหัวไหล่เป็นวงกลมแบบนี้หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมหมุนไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาให้ได้ห้าครั้งเอาคราวนี้หมุนไปข้างหน้าแล้วต่อไปเด็กๆให้หมุนถอยกลับหลังนะหมุนไปข้างหลังนับหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่าพอได้ห้าครั้งเสร็จแล้วจากนั้นมือทั้งสองข้างเรามาดูที่มือกันสะบัดข้อมือสะบัดข้อมือนี่เห็นไหมสะบัดขึ้นลงแบบนี้นับเอาให้ได้สิบครั้งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาล่ะคราวนี้ยืดแขนนี่คราวนี้มาวอร์มแขนบ้างยืดแขนออกมาข้างหน้าคราวนี้มือซ้ายมือซ้ายให้เด็กๆชี้วางบนวางบนแขนขวาแบบนี้เห็นไหมลูกจากนั้นพลิกมือขวาขึ้นดันมือเข้าหาตัวเองแบบนี้ให้ยืดแบบนี้เลยให้ตรงนี้ตึงๆเห็นไหมลูกเอาค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามจากนั้นเด็กๆยืดแขนออกมาเหมือนเดิมอ่าคราวนี้เอามือขวาบ้างมือขวาวางบนมือซ้ายอ่ามือซ้ายพลิกขึ้นดันเข้าหาตัวเห็นไหมให้แขนตรงนี้ตึงๆนับหนึ่ง สอง สามอ่าคราวนี้ยืดแขนออกมาข้างหน้าเหมือนเดิมคราวนี้มือซ้ายจับไปที่คอด้านหลังเห็นไหมลูกจับไปที่คอด้านหลังนะมือขวาเอาจับที่ข้อศอกฝั่งนี้แล้วยืดหน้าอกไปข้างหน้าค้างไว้หนึ่ง สอง สามโอ้เก่งมากเลยคราวนี้ยืดมาเหมือนเดิม เอามือด้านขวาจับที่คอบ้างเอามือด้านขวาจับที่คอมือซ้ายจับที่ข้อศอกฝั่งขวาแล้วยืดหน้าอกมาข้างหน้าค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามโอเค แต่คราวนี้ไล่มาที่เอวบ้างมือสองข้างจับไว้ที่เอวด้านข้างแบบนี้กางขาออกเล็กน้อยจะโยกเอวไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันแบบนี้ให้ได้สิบครั้งนะลูกนะพร้อมไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวคราวนี้เท้าสองข้างเลยเท้าสองข้างเลยยังอยู่เหมือนเดิมคราวนี้ชูมือซ้ายขึ้นมาอ่ามือซ้ายของคุณครูอาจจะอยู่ข้างขวาของเด็กๆนะคราวนี้ชูมือซ้ายแล้วเอียงตัวไปทางขวายืดแบบนี้นี่ให้ตรงนี้ตึงๆยืดให้สุดเลยค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามเอาแค่สามพอกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้ชูมือขวาบ้างคราวนี้ยืดไปทางซ้ายสลับกันนะยืดให้ตึงๆเลยให้ด้านข้างตึงๆนับหนึ่ง สอง สามแล้วกลับมายืนในท่าตรงเหมือนเดิมเอาล่ะคราวนี้ ตัวตรงเท้าชิดคราวนี้เรามายืดปลายเท้าบ้างเอามือประสานกันไว้แขนชิดหูแบบนี้ยืดแขนให้ตึงเลยปลายเท้ายืดให้สุดเลยเขย่งปลายเท้าขึ้นไปสูงๆปึ๊บยกส้นเท้าขึ้นนะค้างเอาไว้ค้างไว้แบบนี้เห็นไหมลูกค้างไว้เอานับหนึ่ง สอง สามพร้อมกันนับหนึ่ง สอง สามแล้วกลับมายืนในท่าตรงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นไปค้างไว้ ยืดค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามยืดให้สุดเลยนะขออีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นยืดหนึ่ง สอง สามโอเคเอาคราวนี้กลับมายืนในท่าตรงกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้เรามาวอร์มที่เข่าบ้างเอาคราวนี้เท้าชิดเหมือนเดิม มือสองข้างจับไปที่หัวเข่าย่อเข่าลงเล็กน้อยเห็นไหมลูกคราวนี้หมุนเป็นวงกลมนะหมุนเข่าเป็นวงกลมหมุนไปทางด้านขวาก่อนหมุนไปนับหนึ่ง สอง สามเอาแค่สามครั้งก่อนนี้หมุนกลับไปด้านซ้ายเอาหมุนกลับไปนับหนึ่ง สอง สามแค่สามครั้งแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายเอาคราวนี้ ไปที่ปลายเท้าเราบ้างเอาคราวนี้ปลายเท้าเด็กๆเห็นหัวรองเท้าของเด็กอยู่ทางนี้นะเอาปลายเท้ากดลงไปที่พื้นแบบนี้ชึบนะแล้วหมุนข้อเท้าหมุนเป็นวงกลมหมุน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 แค่นี้เข้าใจไหมครับเอาแค่สามนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สามเห็นไหมลูกง่ายๆเลยเอาอีกข้างหนึ่งคราวนี้ด้านซ้ายบ้างหมุนเป็นวงกลม นับหนึ่ง สองสามแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายๆเอาคราวนี้ <coughs> เราจะมาวิ่งวอร์มอยู่กับที่วิ่งก็คือวิ่งอยู่กับที่นั่นแหละไม่ต้องไปขยับไปข้างหน้าหรือถอยหลังให้อยู่ที่เดิมนะวิ่งสิบครั้งเวลาวิ่งแกว่งแขนด้วยยกเข่าสูงๆสิบครั้งเด็กๆพร้อมนะเรานำมานับพร้อมกันนะสิบครั้งพร้อมกันไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบนี่เห็นไหมลูกง่ายไหม ง่ายๆเลยโอ้โหเห็นไหมง่ายมากเลยในการวอร์มนะลูกนะเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราพร้อมเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังครับ เอาถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยครับ
นะครับเด็กๆเราวอร์มร่างกายกันเสร็จแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปปฏิบัติกิจกรรมกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนอุปกรณ์นี่ง่ายๆเลยเด็กๆสามารถหาเทปกาวหรือว่าแล็กซีนยาวๆเอามาติดให้เป็นเส้นตรงเลยนะหรือว่าถ้าใครหาไม่ได้รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยหาได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าบ้านใครไม่มีจริงๆสามารถใช้เชือกก็ได้ขึงให้มันเป็นเส้นตรงยาวๆเลยอ่า ดูซิว่าวันนี้ใครจะเดินตามเส้นตรงได้บ้างเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ
ตอนนี้เรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับอ่าเด็กๆยืนฝั่งไหนของเส้นก็ได้นะครับ อ่าคุณครูจะยืนฝั่งนี้นะลูกนะอ่าเวลาเดินนะเด็กๆคุณครูบอกแล้วว่าเราจะเดินเป็นเส้นตรงใช่ไหมลูกเราจะเดินเหยียบบนเส้นนะอ่าเด็กๆไม่ต้องรีบนะครับเราจะเดินแบบสลับเท้านั่นเองเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก่อนก็ได้อ่าแล้วเวลาเดินนะเด็กๆคุณครูบอกแล้วนะว่าเด็กๆถ้าเด็กๆจะล้มในการทรงตัวเนี่ยคุณครูต้องให้เด็กๆกางกางแขนไงเพื่อช่วยในการทรงตัวจากนั้นเริ่มเดินเท้าไหนก่อนก็ได้นะลูกเหยียบบนเส้นวางเท้าให้ตรงเส้นนะถ้าเด็กๆวางเท้าไม่ตรงเส้นมันจะไปตรงไหมลูกมันก็จะไปไม่ตรงเข้าใจไหมครับเด็กต้องวางเท้าบนเส้นเหยียบเส้นไว้เลยอ่าเท้าซ้าย อ่าสลับเท้าขวาเห็นไหมสองเท้าต้องเหยียบบนเส้นเหมือนกันนะครับอย่าให้ออกนอกเส้นเข้าใจไหมลูกอ่ายืนทรงตัวให้นิ่งก่อนเพราะบางคนเดินไปแล้วเดี๋ยวมันจะล้มได้เข้าใจไหมครับกางแขนช่วยด้วยนะ อ่าสลับซ้ายสลับขวาข้ามมาจนถึงฝั่งนี้เห็นไหมลูกง่ายไหมโอ้โหง่ายๆมากเลยเอาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเหมือนเดิมเลยกางแขน วางเท้าให้ตรงเส้น สลับเท้าซ้าย เห็นไหมสลับเท้าขวา อ่าไม่ต้องรีบนะลูกนะ ค่อยๆยืนให้นิ่งๆก่อน อ่าต้องตรงเส้นด้วย โอเค เอาคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพใกล้ๆกันเลยนะครับ คุณครูจะให้ดู ภาพในมุมใกล้ๆ เห็นไหมลูก ดูที่เท้าคุณครูเห็นไหม วางบนเส้น อ่าเดินสลับเท้าซ้ายและเท้าขวา ค่อยๆเดินไป ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เห็นไหมลูก ให้ตรงเส้นนะ ไม่ต้องรีบนะ นี่คุณครูกางแขนอยู่นะ อ่านี่คุณครูให้ดูที่ใกล้ๆที่เท้าของคุณครูเห็นไหมลูก ค่อยๆเดินอ่ะคราวนี้เราเดินกลับไปเหมือนเดิม วางเท้าให้ตรงเส้น อ่า วางให้นิ่งๆ ค่อยๆเดินไปข้างหน้า เหยียบเส้นไว้ เห็นไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆโอ้โหใครเดินสลับเท้าตามเส้นตรงได้เมื่อกี้โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะนี่คนไหนทำได้คนนั้นเก่งมากเลยแต่ถ้าคนไหนยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรลูกต้องฝึกบ่อยๆฝึกหัดบ่อยๆมันก็จะได้เกิดความชำนาญมันก็จะทำได้เข้าใจไหมครับเนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่าเกมนี้มันฝึกอะไรลูกฝึกทักษะอะไร โอ้โหฝึกทักษะการทรงตัวใช่ไหมในการเดินเพราะถ้าเด็กๆไม่มีการทรงตัวเป็นยังไงอะเวลาเดินเดี๋ยวมันจะล้มเพราะฉะนั้นครูบอกแล้วว่าการทรงตัวคือยังไงลูกกางแขนใช่ไหมแล้วเดินตามเส้นให้ตรงเลย อ่าและอย่างหนึ่งฝึกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อมัดใหญ่นั่นเองให้ขาของเรามีความแข็งแรงขึ้นอ่า ให้ขาให้เท้าเราแข็งแรง เดินสลับเท้าแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเด็กๆเวลาทำกิจกรรมนะลูกนะรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะลูกช่วยให้ให้คุณพ่อคุณแม่นะถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณดูด้วยนะครับเอาละเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาพบกันในสัปดาห์ต่อไปดูซิว่าคุณครูจะมีเกมอะไรมาให้เล่นอีกเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย